พ่อได้ออกไปซื้อทรายจากกระสอบแล้วนะ เพราะว่ากะละมังหุ่นบ่มีละ เอาเมื่อวานนี่คือว่าสิซื้อให้ กระสอบหนึงอันนั้น อืม อะไรลูก นั่งมองหน้าแม่เนี่ย หืม หืมเอานอนไปนอนไปนอนเออเออ อืมมาแม่เกาคางให้ อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหกท่านนะจ๊ะเนาะเข้ามาใหม่นะจ๊ะ บ่สบายบ่ฮึคือตัวร้อนๆนะลูกฮึ อืมสลิดน้อยเนี่ย สลิดน้อยตามปิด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 เนี่ย ตามปิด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 อืม อืมอืม อันนี้อ้วนมากนะ อืม อืมอ้วนจน อืมอ้วนอ้วน อ้วนเนี่ย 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 อ้วนจัง อ้วนเนี่ย อืมอืมอืม อืม อ้วนจังเลย พี่น้อง กองกันนี่เนี่ยนะเนี่ย เนี่ยอ้วนจังเลยนะอ้วนจังเลยนะ อ้วนจังเลยนะอ้วนจังเลยนะพุงว่าพุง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 ใครนะฮะอะพุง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 ใครนะฮะอะพุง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 ใครนะ อะพุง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 ใครนะฮะ อะพุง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 ใครนะฮะอะพุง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 สีหมอกนะพุงสีหมอกอันนี้พุงใครพุงสลิดพุงสลิด อันนี้พุงใครพุงใครพุงพุงสลิดอันนี้อะไรเนี่ยไข่ไก่ใครเนี่ย อืมพุงสลิดพุงสลิดอะพุงสลิด อืม อืม นี่จ้ะพี่น้อง